หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับ หลวงกิจมาแล้วครับ คนไหนที่ดูมาจากหลวงกิจนี่ลดให้หลายหมื่นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านทรงมุกซ้อนนะครับ นี่มุกซ้อนนะครับ ระเบียงนะครับ3เมตร2เมตร50คูณ3เมตร50นะครับโอ้โหใหญ่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ กว้าง6เมตร50นะครับ ลึกนี่ เยอะเลยนะครับ เกือบ50ตารางเมตรนะครับ นี่ฮะระเบียงครับ2เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ระเบียงนะครับโทษทีนะครับ2เมตรนะครับ2เมตรคูณ3เมตร50นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตารางเมตรเท่าไหร่ครับ ก็7ตารางเมตรครับ ตรงนี้7ตารางเมตรนะครับ เป็นระเบียงมีมานั่ง1ตัวฝั่ง กลางตัวบ้านนะครับ นี่ครับฝ้าระบบไฟเนี้ยมีหยดน้ำเนี่ยแถมให้หมดทุกอย่างนะท่านผู้ชม นี่ประตูทางเข้านะครับ เป็นประตูบานสไลด์บ้านหลังนี้นะ มีห้องน้ำด้วยท่านผู้ชม นี่คือทำเป็นห้องรับแขกเลยนะ ห้องใหญ่เลยท่านผู้ชม นะครับ เปิดประตูเข้าไปข้างในนะครับ ห้องนี้กว้าง3เมตร50นะครับ ลึกไปโน่นนะฮะ5เมตร50นะครับท่านผู้ชม ลึก5เมตร50นะโอ้โหใหญ่นะท่านผู้ชม กว้างถึง3เมตรนะฮะ50นะฮะ แล้วก็ฝาตีแนวตั้งนะฝาภายในนะฝ้าเพดานตีแนวเรียบนะครับ บ้านทรงมุกซ้อนนะครับนี่ฮะระบบไฟติดหน้าติดหลังนะฮะห้องรับแขกนี่ย้อยใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับท่านผู้ชม5เมตร50คูณ3เมตร50ดูท่านผู้ชม นะครับเกือบ20ตารางเมตรนะห้องรับแขกห้องนี้นะครับ นี่ฮะบ้านลุงนัทครับอยู่อยุธยานะครับ นี่ห้องนอนนะครับห้องนอนนะบานประตูสไลด์เหมือนกันครับสไลด์ไปทางด้านขวานะครับ โครงสร้างที่ใช้นะไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่รวมๆนะครับนี่เห็นไหมไม้ละไม้แก่นไม้สวยงามครับปูพื้นบ้านแผ่นเดียวนะครับท่านผู้ชม ห้องนี้นะครับจริงๆแล้ว3เมตรใช่ไหมแต่ว่ามันเขาทำมุกยื่นเห็นไหมในกล่องยื่นไป50เซนครับท่านผู้ชมกลายเป็น3เมตรคูณ3เมตร50นะครับ3เมตรคูณ3เมตร50แต่ห้องนอนนี้ห้องนอนที่1นะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ประตูสไลด์แล้วครับตรงนี้สไลด์ไปห้องครัวนะท่านผู้ชม นี่ห้องครัวอาจจะมืดนิดหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้ติดไฟไว้นะฮะกิตติก็มาถ่ายตอน4 โมงแล้วนะครับนี่ฮะห้องครัวครับนี่ฮะห้องครัวนี่โอ้โหใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับกว้างขวางนะครับใหญ่นะ2คูณ2นะครับ2คูณ3พูดผิดนะครับแล้วก็ทำซิงค์น้ำเคาน์เตอร์เนี่ยโต๊ะให้ไหมนี่เก็บสัมภาระไว้ในตู้นี้ได้เลยนะครับนี่ก็ทำซิงค์น้ำให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมหลังนี้นะ โอเคนะครับฝ้าเพดานตีแนวเรียบฝาตีแนวตั้งด้านนอกตีแนวนอนนะครับก็เรียกว่าบังใบขอโทษทีเขาเรียกว่าแป้นเกล็ดนะครับนี่บานประตูอีกห้องหนึ่งครับท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมอยู่ติดกับห้องครัวนะครับเห็นไหมนี่ฮะนี่ก็ตัวปูสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วนะท่านผู้ชมหลังนี้ไม่เกี่ยวหลังนี้ไม่เกี่ยว โอเคนะครับนี่ฮะบานกระทุ้งนะครับห้องน้ำประตูห้องน้ำติดกับห้องครัวนะครับโอเคครับบ้านหลังนี้1ระเบียง1ห้องรับแขก1ห้องนอนใหญ่และ1ห้องครัว1ห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าพื้นที่เกือบ50ตารางเมตรราคา 500,000 ต่อรองได้อีกโทรมาเลยบ้านลุงนัทไม้เก่าเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปครับ